สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการตามคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน แม่ออมสินนำบทวิเคราะห์นะคะของฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำนะคะประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม ซึ่งแม่ออมสินมองว่ามีประโยชน์นะคะ ก็เลยนำมาฝากผู้ชมทุกท่านนะคะ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์ไว้นะคะ คาดว่าราคาทองคำจะฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ ทั้งนี้ ราคาทองคำจะมีแนวต้านแรกที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะ และแนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ดอลลาร์นะคะ ขณะที่แนวรับแรกจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นข้อมูลประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์ไว้นะคะ แม่ออมสินก็เห็นว่ามีประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็เลยนำข้อมูลนี้มาฝากนะคะ ทั้งนี้แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากทองคำราคามาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม อ้างอิงราคาของวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ สี่ เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท สามสิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่ สี่ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าเปิดตลาดเช้านี้ราคาจะเป็นยังไง แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตนะคะ ให้ชมให้ฟัง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ